โครงการสร้างคลองส่งน้ำอะไรก็แล้วแต่อันนี้สมมุติ ชลประทานเป็นเจ้าของกลุ่มที่คัดค้านต้องไปยื่นเรื่องก่อนค่ะว่าคัดค้าน ต้องไปยื่นก่อนทำหนังสือไปยื่นก่อนว่าคัดค้านการเวนคืนที่ดิน หน่วยงานตอบมาว่าต้องทำตามต้องทำต่อเนื่องเพราะอะไรอ้างมาหน่วยงานก็ตอบตอบมาแล้ว เอาหนังสือที่หน่วยงานตอบมากับหนังสือที่คำคัดค้านไปยื่นที่ไหนไปยื่นที่ศาลปกครองสูงสุด ทำไมต้องไปศาลปกครองสูงสุดไม่ใช่ศาลปกครองในพื้นที่เหรอ เพราะว่าอะไรการคัดค้านโครงการเวนคืนที่ดินเป็นการคัดค้านกฎหมายไงเพราะการจะเวนคืนที่ดินมันต้องออกเป็นกฎหมาย การคัดค้านกฎหมายคนที่คัดค้านต้องไปแจ้งหน่วยงานก่อนไอ้คนที่เป็นเจ้าของโครงการเวนคืนที่ดินก่อนว่าให้หน่วยงานระงับได้ไหมถ้าหน่วยงานแจ้งมาว่ายังยืนยันที่จะทำอยู่ คนที่เดือดร้อนต้องหอบเอกสารทั้งหมดที่ติดต่อหน่วยงานและหน่วยงานตอบมาไปที่ศาลปกครองสูง